สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดเป็นนักธุรกิจนะครับ นักธุรกิจของเราจะมีเป็น ซี อี โอ แล้วก็เป็น บี โอ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเป็น บี โอ นะครับ เมื่อคุณเข้าระบบมาหน้าแรกที่คุณจะเจอก็คือหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อ่ะผมแนะนำปุ่มข้างล่างนี้ก่อน แถบข้างล่างนี้ก็จะเป็นแถบที่เป็นการ recheck เกี่ยวกับวิธีการชำระเงินนะครับ ก็คุณสามารถกดเข้าไปได้ในกรณีที่คุณยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ สั่งสินค้าไปแล้วบิลมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรายการทั้งหมดที่คุณสั่ง นะตรงนี้ก็จะเป็นรายการที่จัดส่งแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหามันก็จะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถมาคลิกดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเข้ามาในหมวดรายได้ของคนอื่นๆในวันนี้นะครับ ว่ามีใครได้รายได้เท่าไหร่นะครับ แถบด้านบนนี้จะอัปเดตเป็นวันต่อวันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเดือนในแต่ละเดือนนะครับ อย่างน้องทิพย์ตอนนี้ก็เดือนละสองล้านแล้วนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าธุรกิจอะไรที่มันสามารถทำรายได้ได้เดือนละสองล้านขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบ่งหมวดหมู่นะครับสำหรับคนที่มีรายได้ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น น้อยกว่าหมื่นนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดมาที่กลับมาที่หน้าหลัก เมื่อคุณจะอัพเป็น บี โอ เนี่ยนะครับ คุณจะได้ คิว เอ่อ ที่เป็นลิงก์ส่วนตัวขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือรหัสของคุณนะครับ โอเค คุณกดเข้ามาตรงนี้นะครับ เริ่มสั่งสินค้านะฮะ รายการที่เป็น บี โอ นะตอนนี้เนี่ยนะครับ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ บี โอ ด้านหน้านะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย ก็มันจะมีชุดไฟเบอร์นะครับ สามแถมหกนะครับ ซึ่งโปรตัวนี้แรงมากๆนะครับ หรือว่าเป็นชุดมาร์กนะครับ สามแถมหกเหมือนกันนะครับ รายละเอียดอื่นคุณก็ไล่ลงมาข้างหน้านะครับ สามารถ plan ตามงบประมาณได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวที่แนะนำหลักๆก็จะมีตัวคอลลาเจน แล้วก็ตัวไฟเบอร์นะครับ คำถามคือเราจะเลือกสินค้าแบบไหนนะครับ เลือกตาม เทรนด์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ เพราะว่าคุณเลือกไปแล้วเนี่ยคุณต้องมีการใช้จริงนะครับ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะครับ เมื่อคุณมั่นใจในผลลัพธ์แล้วคุณจะกล้าพูดแล้วก็บอกต่อนะครับ ในการการันตีสินค้าของเราได้ด้วย อ่ะ วิธีการก็คือคุณก็มาเลือกตรงช่องด้านหน้านี้นะครับ คลิกเลือกเลยนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดจริงๆสินค้าเรามีประมาณ ห้าสิบ แบรนด์นะ เดี๋ยวนี้จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ กดขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้คุณก็นะครับใส่ชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง ชื่อที่อยู่ตรงนี้จะคนละที่อยู่กับตอนที่สมัครก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ตอนนี้เรามีไปแล้วถึง ลาวนะครับ แล้วก็กัมพูชานะครับ สามประเทศสามารถสมัครได้แล้วนะครับ อ่ะ คุณก็กรอกชื่อที่อยู่ของคุณเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคุณกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าตรงที่นะครับข้อมูลบางส่วนเช่นซอยหรือถนนอะไรพวกนี้ ถ้าไม่มีนะครับให้คุณใส่ขีดไว้นะครับ ก็คือสำคัญก็คือที่เป็นดอกจันสีแดงเนี่ยให้กรอกทั้งหมดนะครับ คือถ้าเราไม่มีก็ ใส่ขีดตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็จะขึ้นอัตโนมัติ แล้วคุณก็ใส่เบอร์โทรของคนที่ติดต่อเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นกดขั้นตอนถัดไป พอมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ คุณก็จะมีวิธีการเลือกชำระแบบ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบพร้อมเพย์ชำระผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะครับ หรือจะเลือกแบบบัตรเครดิตนะครับ คุณก็สามารถตรงนี้แล้วก็ชำระผ่านเลขบัตรเครดิตได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณอ่านตรงนี้นะครับ วิธีการชำระผ่านบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ มีค่าธรรมเนียม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่ะส่วนตัวที่เป็นระบบ คิว อาร์ Code ของพร้อมเพย์นะครับ เรามาคลิกตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไป กดสั่งซื้อเลยครับ กดตกลงตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดเลย
จากนั้นนะครับเรามาที่แอปตัวธนาคารนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นว่าตรงหน้าแรกเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่าสแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code สแกนจ่ายเนี่ยนะครับ คุณกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เห็นมุมตรงนี้ไหมครับ คลิกตรงนี้ เราก็มาเลือกนะครับ ตอนแรกนะฮะผมเซฟ คิว อาร์ Code ไม่ได้ ผมใช้วิธีแคปหน้าจอนะครับ ผมก็กดเลือกเลยนะฮะ กดเลือกแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะ แล้วกดต่อไปนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นนะครับ นี่คือชื่อบริษัทใหม่นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ กดต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ